สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ก็เติมก๊าซออกมาเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มุ่งหน้ากันเลยครับปลายทางก็คือกรุงเทพนะครับไปกรุงเทพครับผม ไปลงแป้งครับ นะครับ บรรยากาศยามค่ำแลงครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับวันอาทิตย์ รถก็จะเยอะๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม ใส่รถเยอะเจ้าคือว่าเห็นดิ อย่าฟ้าวนะครับ ขึ้นแซงขวาว่าได้เลยพุ่นล่ะพี่น้องนะครับ รถเยอะมากเลยครับ ผมจะเข้าทันไหมผมว่าผมไม่ทันนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงนะครับ5 โมงละ5 โมงแลงเลิกงานพอดีนะครับจังน้อยรถไหลก็นี่ก็เลิกงานน่ะ เนาะ นี่ครับผมวิ่ง80นะครับตอนนี้นะครับ บรรยากาศวันอาทิตย์นะครับ เข้าว่าท่านหรอกพี่น้องผมว่าผมเข้าว่าท่านแท้ เข้าว่าท่านกาสิเป็น เข้าพรุ่งนี้นะครับ ถ้าเข้าไม่ทันวันนี้ก็เป็นพรุ่งนี้นะครับ ทำไมถึงเร่งให้เข้าทันคืนนี้นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมจะพูดให้ฟัง สาเหตุที่เร่งเข้าคืนนี้นะครับ ถ้าคลองเตยนะครับเขาจะเอาเป็น มีใบเวลาเข้าเนาะ มีใบเวลาเข้าครับ แล้วก็ใบเวลาเข้าตัวนั้นจะเป็นคิวนะครับ จะเป็นคิวให้เราลงนะครับ เวลาลงของนะครับ จะเป็นคิวนะครับผู้ใดมาก่อนมาหลังจะได้เห็นตรงนี้นะครับถ้าใครไปท่าเรือคลองเตยนะ ต้องบอกกันก่อนนะครับ ดูเวลานะครับอยู่ที่ใบ เท่าไหร่อ่ะถ้าเป็นรถเทรลเลอร์ก็1,010 บาท นะครับ ใบผ่านท่าอะไรนี่แหละ นะครับ แล้วก็ ถ้าไม่เข้าล่ะถ้าไม่เข้าก็ได้นะครับถ้าไม่เข้าคืนนี้ก็ได้ถ้าเข้าพรุ่งนี้นะครับ ตอนกลางวันรถเยอะแมนวะผมบอกถือว่านะครับ ต้องขออนุญาตใช้เลนขวานะครับเพราะว่า ทางหุ่นมันหลุมไหลนะครับ เดี๋ยวของผมนี่เฮียนะครับ ของมูลค่า หลายตังค์นะครับผมไม่มีปัญญาที่จะชดใช้นะครับ ก็ ทำผิดบ้าง เป็นบางเวลา บางโอกาสนะครับ ก็มันจำเป็นครับ นะครับ ทำไมไม่เข้าพรุ่งนี้ทำไมต้องเร่งไปเข้าคืนนี้ ก็ตอนกลางวันรถเยอะนะครับแล้วทีนี้ เราไปเข้าตรงนั้นน่ะ บางคนน่ะรถบางคันเขาจะมีใบ อย่างเขาเอื้อนใบอย่างอ่ะใบที่เขาแบบ ใบผ่านตลอดอ่ะ เขาจะไปเสีย แค่1,010 บาท เขาก็เข้าได้แล้วนะครับแต่ของผมต้องไปซื้อใบ ไอ้อะไรอ่ะ107 บาทนั่นน่ะ นะครับ ผมต้องไปซื้อใบตัวนี้นะครับ แล้วคนที่เขาเข้าไปก่อนเขามาทีหลังผมอ่ะ เขาเข้าไปก่อนเขาก็ได้ลงก่อนนะครับมันมีเวลาเข้านะครับ เขาก็อ้างได้ว่าเขามาก่อนนะครับมันก็จริงของเขานะครับแต่จรรยาบรรณของคน ถ้าเป็นผมผมไม่ทำนะครับ ผมรู้ว่าผมมาทีหลังผมก็ลงทีหลังนะครับ แต่คนเรามันไม่เหมือนกันเนาะท่านผู้ชมว่าไหม บางคนก็ อยากลงก่อนครับ กลัวติดเวลาว่าท่านมันก็แมนคำเพิ่นละพี่น้อง แต่ผมไม่ได้ติดใจนะครับ คือตรงนี้พูดให้ฟังเฉยๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ ถึงบัวลายนะครับหนองบัวลาย เดี๋ยวแซงรถอ้อยก่อนยังงี้เขาดอกพูดรถอ้อย เดี๋ยวเข้าไปค่อยออกยากมันอย่างนี้รถมันหลายพี่น้อง นะครับ ความเร็วตกแล้วครับขึ้นหม้อครับ นั่นแหละครับสาเหตุ ที่ต้องเข้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น ใส่ของอยู่ทางไหนนะครับถ้าไปท่าเรือคลองเตยเขาจะมีเวลาเข้าให้นะครับคืนนี้วันนี้เขาจะปิดแค่เที่ยงคืนนะครับแต่ไม่เที่ยงคืนหรอกครับ5 ทุ่มก็ปิดแล้ว นะครับ ป้ายบอกว่าเที่ยงคืนซื่อๆครับ แต่ว่า5 ทุ่มปิดแล้วครับ <laughs> มันเป็นอะไรแบบ มันเป็นนี่อย่างที่ต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เวลาเข้างานก็เข้า เริ่มงานก็เกือบ9 โมง 10 โมงนู่นแหละถึงจะได้ทำงานนะครับแต่เวลาเลิกนะครับก็4 โมงนะครับ4 โมงเย็นเลิกเริ่มแล้วเริ่มหาแนวแก้แล้ว <laughs> เริ่มอ่านหวยแล้วนะครับมันเป็นอะไรนิสัยของคนไทยนะครับก็จะประมาณนี้แหละ <laughs> แมนว่าผมบอกถือว่า ก็จะประมาณนี้นะครับ วายเขาใส่ก็ไม่ได้วะนะพี่น้อง มาเต็มเลย ดูครับ ไอ้ล่ะเขาเนี่ย เห็นมาก็ได้ ล่ะก็อยากอายคนนึงอันนี้ ตีไฟไว้เลยครับ ขอเข้าก่อน นี่ครับเข้ามาแล้วนะครับ เนาะก็ สาเหตุที่ทำไมถึงรีบเข้า ก็จะประมาณนี้นะครับ เขาเข้าทันก่อนเขาก็ได้ลงก่อนนะครับ มันจะไป วุ่นวายยากคิ้วกันพี่น้อง ซึ่งผมไม่อยากไป ยุ่งยากน้ำเพิ่นเขาก็ต้อง เฝ้าเข้านะครับแต่ถ้ามันไม่ทันล่ะ ก็จำเป็นต้องเข้าพรุ่งนี้ครับ เข้าแบบรถติดๆนั่นแหละนะครับ ไปจอด11ไร่นะครับ หรือไม่ก็จอดที่ไหนสักแห่ง นะครับ ที่เราสามารถเข้าได้นะครับ นี่ครับฮอดหนองบัวลายสภ.บัวลายนะครับอำเภอบัวลาย วันอาทิตย์ครับบรรยากาศวันอาทิตย์ รถก็จะเยอะหน่อยแหละครับท่านผู้ชม ไม่หน่อยละเยอะเลยล่ะ แล้วก็ช่วงนี้เขาทำถนนด้วยครับ เฮ็ดถนนกันรถติดที่บาท นอกจากดึกๆก็เจ้าจังอีบ่เฮ็ดบ่ ถ้าเข้าทันก็ดีนะครับเข้าท่าเรือ ถ้าเข้าไม่ทันก็ไม่เป็นไร นะครับ เข้าพรุ่งนี้ก็ได้ ไม่เป็นไร นะครับนี่ ก็ มาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ ไปอย่างคือเฝ้าแท้ที่ว่านะครับ แต่ผมก็ไม่ได้รีบนะครับผมก็ไปแบบตามสเต็ปของผมนั่นแหละ นะครับ ห้างเทียกับเรียนเลี้ยวผม ห้างเทียกับ ห่วยว่ามัน เครื่องน้อยๆกับเสียงแล้วเว้ย <laughs> ผมไปเรื่อยๆครับผมไม่ได้ ฟังได้เฝ้าน้ำผู้ใดนะครับผมไปตามสไตล์ผมบางทีผมก็ดูหนังไปด้วยนะครับบางทีก็คุยกับลูกไปนะครับ คุยแชทคุยไอ้ วิดีโอคอล หาลูกหาเมียไปนะครับ กับผมมีอย่างไรครับผมคลิปนี้นะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมแล้วกันฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งน้ำในเด้อพี่น้อง นะครับ จะได้มีคลิปดีๆจะได้ไม่พลาดเนาะ บางครั้งบางทีนะครับ รอนี่ก็หลุมหลายๆเลยพี่น้อง นะครับ ถนนมิตรภาพนี่ผมเรียนจนแบบว่า ผมว่าผมจื้อได้ทุกหลุมหมดแล้วไหม เนี่ย ถ้าออกขวาว่าได้จากจุดนี้นี่คือเตรียมตัวตาย หลุมบักหลาย <laughs> นี่ออกได้แล้วออกได้แล้ว นี่ครับ ถ้าออกขวาได้โอเค ทีเนี้ย ถ้าออกว่าได้อะเบิ่งรถเลี้ยนใจ <laughs> บ่อยากเอ่ยหลุมบักหลาย แล้วถนนเป็นคลื่นด้วย <laughs> นะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งน้ำเนเด้อพี่น้องนะครับรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆครับถ้าผมอธิบายอะไรไม่ถูกต้องไปก็ กราบขอโทษขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ